เนื้อหามันซิอาจารย์จะใช้ระยะเวลาในการพูดตรงนี้นะคะ ถ้าเขาให้อาจารย์พูดเนี่ยอาจารย์พูดสักประมาณ 10 นาทีก็ได้หรือ 8 นาทีก็ได้ในการใช้เวลาตรงนั้น แล้วมันจะมีคำพูดสีแดง ซึ่งคำพูดตรงนี้มันก็เป็นคำพูดของหนูเองตรงให้เป็นคำพูดของอาจารย์ ฉันจะเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าวัฒนธรรมที่สร้างมูลค่าให้กับชุมชน อาจารย์ต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษนะ นี่คือคำของฉันนะ เออทำไม why เว้นนะ why ที่ฉันกล่าวถึงเช่นนี้จากภาพที่ทุกท่านได้เห็นนะฮะ จากภาพที่ทุกท่านได้เห็นนะฮะ มันจะอาจารย์พูดเหมือนภาษาคนพูดอะนะเด็ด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 ทีนี้อาจารย์ไปเปิดดูแบบนำเสนอ โอเค หน้าแรกการนำเสนอหรือเป็นองค์ปาฐก เราจะใส่แค่ชื่อเรื่อง แล้วใส่ภาพของอาจารย์ใหญ่ๆ big ๆนะ จะใส่ตรงนี้ เวลานำเสนองานกองประชุมวิชาการ ภาพเราบางทีจะอยู่ด้านนี้ก็ได้ด้านนี้ก็ได้ แต่เมื่อใดก็ตามที่เราเป็นองค์ปาฐก องค์ปาฐกหรือปาฐกถาภาพเราจะอยู่ทางขวามือเท่านั้น อย่าไปใส่ผิดช่องนะ แล้วต้องเป็นภาพใหญ่ ๆ อย่างเงี้ย ส่วนมากเวลาคนก็ใส่ก็จะใส่ภาพเครื่องราชอิสริยาภรณ์อะไรในตำแหน่งสูงสุดของเขาเนาะค่ะ เสร็จแล้วอาจารย์ใส่ชื่อเรื่องไปเลย อาจารย์ใส่ชื่อเรื่องไปเลย และอาจารย์ใส่ชื่อนามสกุลรองลงมาแล้วตำแหน่ง เห็นไหมฮะ เป็นตำแหน่งของตัวเอง เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นเป็นวัฒนธรรม เห็นไหมคะ วัฒนธรรมไทย cultural Thai people นะตอนนี้หนูก็เลยให้อาจารย์ไปเป็นตัว3 keyword เพราะอาจารย์จะต้องลงรูป 1 วัฒนธรรมไทย 2 พหุวัฒนธรรม ที่เป็นวัฒนธรรมใช้ร่วมกัน และก็ 3 อัตลักษณ์ หนูจะใช้เกณฑ์ 3 ตัวนี้เพื่อที่อาจารย์จะมาอธิบายในพื้นที่ของตัวเองเข้าใจไหมตอนนี้ตัวแรกมันจะเป็นวัฒนธรรมไทย พอเราเป็นวัฒนธรรมไทยหนูก็จะขึ้นเป็นว่าวัฒนธรรมไทยนะ อาจารย์ไปแปลเป็นภาษาอังกฤษมา พอลาขึ้นมาอาจารย์ก็พูดตัวนี้เป็นภาษาอังกฤษเลยพหุวัฒนธรรมและอัตลักษณ์วัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมอัตลักษณ์ ดังที่ทุกท่านได้เห็นคำพูดมันจะอยู่ในปาฐกถา ทุกท่านได้เห็นแล้วว่าในประเทศไทยของเรามันเป็นเงี้ยภาคเหนือเขามีวัฒนธรรมอย่างนี้ ภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้ มันเป็นแบบนี้ตัวเองก็พูดตรงนั้นให้จบไปขึ้นมาตรงนี้พอลาสไลด์ตรงนี้จบมาปุ๊บตัวเองมาที่ภาคอีสานเลย ดังพื้นที่จากการสร้างมูลค่าเนี่ยมันก็เกิดจากการศึกษาของตัวดิฉันเองนั่นแหละ บอกอย่างสี่เลยนะ ว่าภาคอีสานของประเทศไทยเนี่ยตามที่ทุกท่านเห็นตอนนี้หนูเอาตัวภาษาอังกฤษมาแล้ว มันตีขึ้นมาเนี่ยมันเป็นที่อยู่ของกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งมันมีอยู่ทุกภาคนะ แต่ภาคอีสานเนี่ยมันมีกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ตรงนี้ <coughs> อย่างมากเลย ก็ไปบอกตรงนั้นนะ chapter ที่ 2 ย่อหน้า ตอนนี้พอเรามา chapter ที่ 3 ปุ๊บ มันจะลงว่าวัฒนธรรมและกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่อีสาน is areas อีสาน นะคะ อีสานเนี่ยมันมีอะไร พอเรามันขึ้นเป็นภาพมาแบบนี้มันก็จะขึ้นมา belief ceremony traditions นะคะ แล้วก็จะเป็น travel หรือการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ identity ตัวนี้มันจะเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว แต่ไม่ต้องไปพูดแปลเป็นภาษาอังกฤษพอ แล้วก็ไปพูด chapter ตัวที่3นะฮะ มันจะพูดว่าด้วยของว่าวัฒนธรรมเหล่านี้มันเป็นการสร้างมูลค่า ประเทศไทยของเรา แล้วก็รัฐบาลกำลังรณรงค์ support ให้ทุกคนพยายามที่จะศึกษา แล้วก็หาแนวทางในการที่จะรักษา identity ของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์เอาไว้ และพยายามสร้างเป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชนสร้างเป็น แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม จนกลายเป็นที่รู้จักของชาวไทยและชาวต่างชาติทั่วโลก สิ่งเหล่านี้มันสร้างมูลค่าให้กับคนในท้องถิ่นได้ เห็นไหมพอเรามาปุ๊บ chapter ตัวที่ 4 ตัวนี้มันเป็นตัวสร้างมูลค่า คือมันเป็นตัวประเพณี 4 ตัวอย่างที่อยู่ในจังหวัดสุรินทร์เท่านั้นอันนี้ลงมาที่จังหวัดสุรินทร์เลยอัตลักษณ์เลย หนูก็จะเอาตัวหนึ่งมันจะเป็นอะไรคะ ประเพณีประจำถิ่น 1 งานช้างนะ 2 ประเพณีการบูชาในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์เราจะมีการบูชาปราสาทเนาะแต่หนูจะเอามาแค่ปราสาทเดียวให้เขาเห็นว่านี่คือกิจกรรมที่มัน 1 งานช้างนะ มันเป็นประเพณีของจังหวัดสุรินทร์ในพื้นที่ตรงนี้ อันนี้มันเป็นวัฒนธรรมการแสดงช้างของกลุ่มชนชาวไทยกุยอาจารย์ก็พูดแทรกๆไป แต่มันยิ่งใหญ่มาก ชาวต่างชาติเข้าไปดูมากเลย เพิ่งจัดมาเมื่อเดือนพฤศจิกายนนี้เอง ตรงนี้ถูกการรักษาจากการท่องเที่ยวและการกีฬาและการท่องเที่ยววัฒนธรรม แล้วก็หน่วยงานองค์กรจนถึงรัฐบาลต่างๆ และมีบุคคลสำคัญทั่วโลกหลั่งไหลเข้ามาดูในประเพณีประจำปีนี้ เห็นไหมคะว่าวัฒนธรรมกลุ่มชนมันยังสร้างมูลค่าให้กับ แต่ละพื้นที่ได้ถ้าเราเข้าใจ และตัวที่สองปราสาทต่างๆที่ถูกสร้างขึ้นมันเป็นโบราณสถาน เรียกว่าโบราณสถานในศาสนาพราหมณ์ฮินดู โบราณสถานในศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่สร้างถวายแด่พระศิวะ ในศาสนาพราหมณ์ฮินดู มันไม่ได้ถูกทิ้งไว้รกร้างหรือให้กรมศิลปากรมาดูแลเพียงเท่านั้น แต่ในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์จากการศึกษาของฉันใน observation มันปรากฏมีประเพณีการบูชาเหล่านี้อยู่ตามแต่ละประจำถิ่น มันปรากฏอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษหรือแถบอีสานใต้แทบทั้งหมดเลยที่เป็นปราสาท มันถูกการจัดมีการแสดงแสงสีเสียงมันอยู่ในนั้นหมดแล้วนะ แสงสีเสียงเหล่านี้วัฒนธรรมเหล่านี้เป็นวัฒนธรรมที่สร้างมูลค่ามันจะเป็นคำไหนฮะอาจารย์ มันจะเป็นคำตัวนี้มันจะเป็นคำตัวนี้ เห็นไหมฮะพอมันจะมีเห็นไหมคะฉันจะเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าวัฒนธรรมที่สร้างมูลค่าให้กับชุมชน คำตัวนี้มันเป็น keyword ของอาจารย์นะ อาจารย์เขาเหมือนลักษณะเขาให้อาจารย์เป็น keynote นั่นแหละแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนรอง keynote ที่เขาให้พูดถึงความสำคัญคือเขาให้เกียรติดังนั้นอาจารย์ก็บอกว่าวัฒนธรรมเหล่านี้มันสร้างเขาต้องการอยากรู้ว่าวัฒนธรรมไทยจนลงไปรู้จนถึงวัฒนธรรมท้องถิ่นเนี่ยเขาเห็นว่าการจัดการของประเทศไทยมันเป็นยังไงแต่ทีนี้จากการที่อาจารย์ไปศึกษาแล้ววัฒนธรรมเหล่านี้ที่เรามองเห็นว่ามันเป็นวัฒนธรรม มันไม่ได้เป็นสิ่งแค่แสดงให้คนเห็นว่านี่คือวัฒนธรรมไทยเท่านั้นแต่กลุ่มชนสามารถที่จะได้มูลค่าจากมัน เห็นไหมได้มูลค่าจากมันแล้วก็ตัวที่สองฉันจะกล่าว นี่คือความเป็นเอกลักษณ์ที่ประเทศของเราให้ความคุ้มครองและให้ความสำคัญในฐานะรากฐานแห่งความมั่นคงของประเทศที่มีผลต่อการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม เห็นไหมคะอาจารย์ มันมีผลต่อเพราะอย่างเงี้ยรัฐบาลเขาจึงต้องให้ความสำคัญแล้วเขาจึงให้งบประมาณมาในแต่ละปีในแต่ละปีในแต่ละปีดังนั้นแปลว่าประเทศไทยเราหรือรัฐบาลเขาไม่ได้ทำลายแต่บางประเทศเขาทำลายอย่างเช่นอัฟกานิสถานที่ไปทำลาย ที่ทำลายพระพุทธรูปใช่ไหมคะเพราะขัดกับหลักศาสนาเท่านั้นเองแต่ประเทศไทยเรามันมีหลากหลายศาสนาแต่เราไม่ได้ทำลายศาสนาไหนเลยเห็นไหมแต่ขอให้คุณมาสอนให้คนเป็นคนดีและพัฒนาจิตวิญญาณของคนแต่อย่ามาเข็นมาฆ่ากันก็พอดังนั้นปราสาทที่มันถูกสร้างขึ้นในสมัยศาสนาพราหมณ์ฮินดูมันก็ไม่ได้ถูกทำลายจากที่ว่าแม้แต่พวกเราเป็นชาวพุทธก็ตามแต่มันยังกลับมาเป็นสถานที่ในการบูชาในการประกอบพิธีกรรมในการใช้สงฆ์เพราะคนในพื้นที่ยังให้ความเชื่อในเรื่องของเทพเจ้าในฐานคติที่มีต่อก๊อดอยู่ดังนั้นสิ่งเหล่านี้มันจึงกลายเป็นประเพณีท้องถิ่น ประจำถิ่นไปแล้วเนี่ยอาจารย์ก็พูดแต่กราฟตัวนี้แล้วทีนี้พอเวลากราฟตัวที่3มันก็จะเป็นอะไรคะอาจารย์มันจะเป็นว่าในเรื่องของผ้าไหมและก็ เครื่องแต่งตัว อินเดียเขามีเหมือนกันแต่ผ้าไหมของฉันเนี่ยมันถูกถักทอจากกลุ่มชาติพันธุ์ลาวไทยลาวกุยเขมรแล้วผ้าไหมพวกนี้ บางทีมันอาจจะไม่ได้ถูกใช้ จริงในโลกตะวันตก มันอาจจะไม่ได้ถูกใช้จริงในวงราชการมันอาจจะไม่ถูกใช้จริง ในแบบสากลเพราะมันเป็นผ้าไหมกลุ่มชาติพันธุ์เป็นผ้าไหมพื้นเมือง ดังนั้นในปีหนึ่งหนึ่งในประเทศไทยในจังหวัดสุรินทร์ฉันยกเอาแค่ในจังหวัดสุรินทร์เท่านั้นนะบอกเสียงไปแน่ใส่เสียงไปนั่น ในฉันยกให้ในจังหวัดสุรินทร์เท่านั้นนะเรามีการเดินแฟชั่นโชว์ ปรากฏอยู่ในงานช้างนี่เอามาจากงานช้างแหละ เรามีการเดินแฟชั่นโชว์ผ้าไหมพื้นเมืองเราไม่เอาผ้าไหมมาจากที่อื่นจังหวัดสุรินทร์มีการถักทอผ้าไหมของกลุ่มชาติพันธุ์อะไรให้คนกลุ่มนั้นมาเดินแฟชั่นโชว์เพื่อการกุศล ดังนั้นในปี 11 มีการเดินแฟชั่นโชว์เพื่อการกุศล มีการเดินแฟชั่นโชว์ Elephant Fair มีการเดินแฟชั่นโชว์ในวัฒนธรรมท้องถิ่น จนทำให้ชาวตะวันตกได้มาเห็นว่าผ้าไหมเหล่านี้เมื่อไปดีไซน์ในการออกแบบเป็นชุดนู่นชุดนี่ มันกลับกลายเป็นผ้าไหมไปสู่สากล ซึ่งผ้าไหมของจังหวัดสุรินทร์ปัจจุบันเนี่ยดังไปทั่วโลกแล้ว แต่ทั้งๆ ที่เป็นแค่ผ้าไหมพื้นเมือง เห็นไหมคะเนี่ย เราต้องการนำเสนอของเราในพื้นที่ที่เราทำการศึกษานะ ว่ามันเป็นวัฒนธรรมไหม แต่มันไปถึงแบบนั้นได้ยังไง เพราะถ้าเราไปผลิตไหมแล้วเอามาวางขายเฉยๆ คนจะไม่ซื้อ มันจะซื้อแค่กลุ่มชาติพันธุ์กันเอง แต่เมื่อใดก็ตามที่มันเป็นมีการมาจัดงานประ